คุณรู้ไหมว่าโรคนี้ไม่น่ากลัวอย่างที่เราคิด ถ้าเรารู้จักป้องกันให้ถูกวิธี เราทุกคนสามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ โดยไม่ต้องกังวล โดยในคลิปนี้จะมีการอธิบายว่าเราจะป้องกันอย่างไรให้ปลอดภัย เราจะเจาะลึกให้มากขึ้นไม่ใช่แค่พื้นฐาน แต่รวมถึงสถิติล่าสุด ข้อเท็จจริงที่หลายคนเข้าใจผิด การรักษา และเคล็ดลับสำหรับทุกคน เพื่อให้คุณได้ความรู้ครบถ้วน และนำไปใช้จริงได้ครับ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อน โรคเอดส์คืออะไร เอช ไอ วี หรือชื่อเต็ม Human Immunodeficiency Virus นั้นคือไวรัสที่โจมตีระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยเฉพาะเซลล์ ซี ดี สี่ ซึ่งเป็นเซลล์ที่ช่วยต่อสู้กับเชื้อโรคร้าย ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษาร่างกายจะอ่อนแอ และอาจนำไปสู่โรคเอดส์หรือ Acquired Immunodeficiency Syndrome ซึ่งเป็นระยะสุดท้ายที่ระบบภูมิคุ้มกันล้มเหลว ซึ่งทำให้เสี่ยงต่อโรคฉวยโอกาส เช่น วัณโรค ปอดอักเสบ หรือมะเร็งบางชนิด โรคนี้ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และในช่วงแรกๆมันสร้างความตื่นตระหนกไปทั่วโลก เพราะยังไม่มียารักษา แต่ในปัจจุบันด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์ เราสามารถควบคุมโรคนี้ได้ดีมาก โดยโรค เอช ไอ วี แบ่งได้เป็น สาม ระยะหลักดังนี้ หนึ่ง ระยะเฉียบพลัน หลังติดเชื้อ สองถึงสี่ สัปดาห์ อาจมีอาการคล้ายไข้หวัด เช่น ไข้ เจ็บคอ ผื่นขึ้น ปวดเมื่อย แต่บางคนก็ไม่มีอาการเลยเช่นกัน สอง ระยะไม่มีอาการ อาจนาน แปดถึงสิบ ปี ร่างกายยังแข็งแรงดี แต่ก็ยังแพร่เชื้อได้ สาม ระยะเอดส์ เกิดขึ้นเมื่อ ซี ดี สี่ ลดต่ำกว่า สองร้อย ร่างกายเสี่ยงต่อโรคแทรกซ้อนเนื่องจากภูมิคุ้มกันบกพร่อง ข่าวดีคือถ้ารู้ตัวและรักษาเร็ว เราสามารถหยุดไม่ให้เข้าสู่ระยะเอดส์ได้ ตามข้อมูลจาก ดับเบิลยู เอช โอ ปี สองพันยี่สิบห้า ทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี ประมาณ สี่สิบ ล้านคน และจำนวนผู้ติดใหม่ลดลง สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันสิบ แต่ยังคงเป็นปัญหาที่ต้องเฝ้าระวังในประเทศไทย จากข้อมูลกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุข ปี สองพันยี่สิบห้า คาดว่ามีผู้อยู่ร่วมกับเชื้อ เอช ไอ วี ประมาณ ห้าแสนหกหมื่นห้าพัน ถึง ห้าแสนแปดหมื่น คน ผู้ติดเชื้อรายใหม่เกือบ เก้าพัน คน และเสียชีวิตจากเอดส์กว่า เก้าพัน คน แต่เรามีแผนยุติปัญหาเอดส์ภายในปี สองพันสามสิบ โดยลดผู้ติดใหม่ให้เหลือไม่เกิน หนึ่งพัน คนต่อปี และลดการเสียชีวิตเหลือไม่เกิน สี่พัน คน มาพูดถึงความเข้าใจผิดที่พบบ่อยกันบ้าง โรคนี้แพร่กระจายหลักๆผ่านทางเพศสัมพันธ์ โดยที่ไม่มีการป้องกัน การใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน การถ่ายเลือดที่ไม่ปลอดภัย หรือจากแม่สู่ลูกในระหว่างตั้งครรภ์ คลอด หรือให้นม แต่ข่าวดีคือมันไม่ได้ติดต่อผ่านทางการจับมือ กอด จูบ กินข้าวร่วมกัน ใช้ห้องน้ำเดียวกัน หรือแมลงกัด อย่างที่บางคนเข้าใจผิด ทีนี้มาพูดถึงการป้องกันกันบ้าง เราสามารถป้องกัน เอช ไอ วี ได้ง่ายด้วยวิธีการเหล่านี้ โดยอ้างอิงจาก ซี ดี ซี และ ดับเบิลยู เอช โอ ล่าสุดปี สองพันยี่ ยี่สิบห้า หนึ่ง ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นระหว่างชายหญิง เพศเดียวกัน หรือแบบไหนก็ตาม ถุงยางอนามัยช่วยลดความเสี่ยงได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์อื่นๆ เช่น ซิฟิลิส เริม หรือหนองใน อย่าลืมตรวจวันหมดอายุ และใช้งานให้ถูกวิธี เปิดแพ็กเกจอย่างระมัดระวัง ใส่ก่อนสัมผัส และใช้สารหล่อลื่นที่เหมาะสม สอง ตรวจหา เอช ไอ วี เป็นประจำ โดยเฉพาะถ้าคุณมีเพศสัมพันธ์หลายคู่ หรือใช้เข็มฉีดยา การตรวจเร็วช่วยให้รู้สถานะตัวเอง และติดเชื้อก็รักษาได้ทันที ในไทยมีการตรวจฟรีที่โรงพยาบาลรัฐ คลินิกนิรนาม หรือแม้แต่ชุดตรวจด้วยตัวเอง ที่หาซื้อได้ตามร้านขายยา ปัจจุบัน ยาต้านไวรัสทำให้ผู้ติดเชื้อมีชีวิตปกติ ไม่แพร่เชื้อติดต่อได้ ถ้าตรวจเจอเร็ว โอกาสเข้าสู่ระยะเอดส์นั้นแทบเป็นศูนย์ สาม ใช้ยาป้องกันก่อนสัมผัส หรือ เพรป พี อาร์ อี พี สำหรับคนที่มีความเสี่ยงสูง เช่นคู่นอนหลายคน หรือคู่นอนไม่รู้สถานะ ยานี้กินทุกวันช่วยป้องกันได้สูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยาหาซื้อได้ที่คลินิก หรือโรงพยาบาล สี่ ใช้ยาป้องกันหลังสัมผัส หรือ เพป พี อี พี ถ้าคุณคิดว่าอาจสัมผัสเชื้อ เช่น ถุงยางแตก หรือถูกข่มขืน ต้องกินเพปภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง หลังเหตุการณ์ และกินต่อเนื่อง ยี่สิบแปด วัน ช่วยลดความเสี่ยงได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หาได้ที่โรงพยาบาลฉุกเฉิน ห้า หลีกเลี่ยงการใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน หากคุณฉีดยาก็ให้ใช้เข็มใหม่ทุกครั้ง หก สำหรับคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ ตรวจ เอช ไอ วี และรับยาต้านเพื่อป้องกันการถ่ายทอดสู่ลูกน้อย ในไทยอัตราการถ่ายทอดเหลือน้อยต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ หากตรวจรักษา